สวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับ EP 2 EP 2 วันนี้เราจะสวดบทพุทธคุณ หรืออิติปิโสแปลไทยกันนะครับ Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ อันนี้จะเป็นบาลีเต็มๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะแปลให้เต็มๆ อีกครั้งหนึ่ง Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. นี่เป็นแบบเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปลแบบเต็มเหมือนกัน เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ และเมื่อกี้เป็นคำแปลของบทพุทธคุณครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาต่อกันที่คำแปลของบทธรรมคุณกันนะครับ ส่วนใครอยากสวดเองก็เล่มนี้เลยครับ พุทธมนต์จากพุทธกาลนะครับผม ของรองศาสตราจารย์ดนัย ปรีชา เพิ่มประสิทธิ์นะครับผม หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับผม พิมพ์เข้าไป พิมพ์เข้าไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ